วพร้าว เคยกินไหมครับจาวพร้าว เม็ดในของลูกมะพร้าวเราเรียกว่าจาวพร้าวซึ่งมันก็จะตามด้วยจาวตาลเคยกินจาวตาลไหม จาวตาลก็คือเม็ดในที่อยู่ในลูกตาลที่แก่แล้วแล้วเราไปทิ้งเอาไว้มันจะงอกออกมาเนี่ยแล้วก็เอามีดไปโบ๊ะซะมันจะกลายเป็นจาวตาล จาวพร้าวกับจาวตาล ปัจจุบันหากินยากนะแต่เด็ก อย่างอาจารย์เทียนเด็กบ้านบ้านนอกบ้านนอกเนี่ยจะกินหากินได้เลยจริงจังถ้าคนสุโขทัยบอกจริงจังไม่ได้หมายความว่าคนสุโขทัยกำลังทำอะไรจริงๆจังๆครับแต่จริงจังในความหมายของคนสุโขทัยคือ เยอะแยะมีคนมาเที่ยวงานเมืองเก่าสุโขทัยลอยกระทงเยอะมาแล้วอุ้ยจริงจังเลยมาจากไหนก็ไม่รู้อะไรเงี้ยแต่คนมากมายคำว่าจริงจัง แจ้ง แจ้งคืออะไร แจ้งคือรุ่งเช้ารุ่งสางสว่างคำว่าสว่างเนี่ยเป็นเป็นภาษาขอมนะครับสว่างสวัยภาษาไทยเรียกแจ้ง นะครับแจ้งแจ้งเช้ารุ่งเช้า เชือกเข่า เคยได้ยินคำว่าเชือกเข่าไหมภาษากลางเรียกเข่าวันแต่ภาษาคนไทยเรียกเชือกเข่า อาจารย์เทียนก็ภูมิใจ ปู่ย่าตายายเรียกกันมาอาจารย์เทียนก็เรียกต่อปรากฏว่าคำนี้ไปพบในไตรภูมิพระร่วง ซึ่งพญาลิไทหลานของพ่อขุนรามเขียนเข้าไว้เรามีคำว่าเชือกเข่าอยู่ในนั้นด้วยซึ่งคนภาคกลางอ่านแล้วไม่เข้าใจแต่คนสุโขทัยอย่างเราอ่านแล้วเข้าใจนะครับเข่าวันเนี่ยเชือกเข่า เซ็งน้ำตาย ปรากฏการณ์ที่ฝนตกนักแล้วน้ำมันแฉะกบต้นไม้จนกระทั่งมันตายค่อยๆทยอยตายอ่ะคนสุโขทัยจะเรียกว่าเซ็งน้ำตายนะครับ เนี่ยต้นกล้วยโดนน้ำท่วมต้นมะละกอโดนน้ำท่วมเด่น อะไรที่เป็นสนามกว้างๆคนสุโขทัยเรียกเด่น ทุกวันนี้ในประเทศลาวเวลากล่าวกล่าวถึงสนามบินคนลาวจะเรียกว่าเด่นเรือบิน ฉะนั้นคนสุโขทัยโบราณก็เรียกเด่นเหมือนกัน แดดขี่ตาพระอ้อม เป็นการบอกเวลาตอนที่จะมืดก็ไม่มืดแสงสุดท้ายสงออกมา อลังการมากมันเรียกว่าแดดขี่ตาพระอ้อม ถ้าเป็นเวลาจะมืดก็ไม่มืดจะแจ้งก็ไม่แจ้งเราเรียกว่าหรุมหรูหรุมหรูซึ่งคำนี้ไปปรากฏใน วรรณคดีเรื่องขุนช้างขุนแผนนะครับ เนี่ยหรุมหรูหรุมหรูโพลเพล ด็อก ถ้าคนสุโขทัยเรียกด็อกพูดถึงด็อกไม่ได้หมายถึง the dog ห้องเห่าห้องห้องนะแต่เราหมายถึงอะไรครับ เออต่างหูเนี่ยด็อกตุ้มหูสุโขทัยเรียกด็อก เมื่อมีด็อกสาวสุโขทัยก็จะต้องรู้จักรุดรุดคืออะไรครับ ลิปสติกทาปากเนี่ยเราเรียกรุด ตกเดี้ยหรือตกกระเดี้ยรู้จักไหมคือตัวอะไร
จิ้งจก
อีสานเรียกแมงงองแงง
อ๋อไม่ใช่เหรอ
ภาษากลางเรียกลูกน้ำภาษาสุโขทัยเรียกโต๊ะกระเดี้ย
ลูกน้ำ
นะครับโต๊ะกระเดี้ย โต๊ะกระเดียมเป็นไงโต๊ะกระเดียม
จิ้งจกไหม
จักรจี้โต๊ะเดียมนะครับอาการที่มีใครเอานิ้วมาจีเอวเราเนี่ยเราเรียกว่าโต๊ะกระเดียมนะครับ ตอตอ รู้จักตัวตอตอมั้ย มันคือตัวอะไรตอตอมีใครยังเรียกบ้าง
ตุ๊กแก ตุ๊กแก
ภาษากลางเรียกตุ๊กแกภาษาคนไทยเรียกตอตอ ไปถามคนกรุงเทพว่าทำไมเรียกตุ๊กแกคนกรุงเทพบอกเอ้าก็เวลามันร้องมันร้องตุ๊ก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 แกเขาเรียกว่าตุ๊กแก แต่คนอีเสียงเขาคนอีสานเขาเถียงครับ คนอีสานบอกมันไม่ร้องตุ๊กแกนะที่อีสานมันร้อง กับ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 แก เขาจะเรียกว่าตัวกับแก ที่เชียงใหม่เขาก็เถียงเชียงใหม่บอกมันไม่ร้องตุ๊กแกมันร้องกับแกที่เชียงใหม่อะเวลามันร้องที่เชียงใหม่มันร้องว่าโต๊ะโต๊ะโต๊ะ
อะไรนะไดวัน ไดวันตอโต้
โต๊ะโตเขาจะเรียกว่าตัวโต๊ะโต ที่นี่ย้อนกลับมาสุโขทัยของโลกครับมันไม่ร้องตุ๊กแกมันไม่ร้องกับแก มันไม่ร้องโต๊ะโตเพราะมันจะร้องกี่ครั้งกี่ครั้งมันจะร้องว่า ตอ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  ตอตอ ตอตอ เรามีเพียงตออีกต่างหากฉะนั้นเราจะเรียกอย่างอื่นได้ไหมเราต้องเรียกอะไรครับเรียกตอกตอซึ่งจารย์เทียมภูมิใจอย่างยิ่งเพราะคำว่าตอกตอปรากฏเก๋าสุดในลิลิพะโล ลิลิพะโลซึ่งแต่งในสมัยอยุธยาตอนต้นมีคำว่าตอกตอตัวแม่นะครับ แต่ตุ๊กแกไม่มี